ยืน มือขวา จับมือซ้าย จับมือซ้ายไว้ข้างหน้า มือขวาจับมือซ้าย เอาข้างหลังนะ เดี๋ยวจะยืนกลางแดดนะ ตกลงกันแล้วเดี๋ยวเราจะยืนกลางแดด จริงๆแล้วเดี๋ยวท่านอาจารย์ช่วยพาไปยืนกลางแดดสักหน่อย ช่วยดูดิ เอาปิดตาปิดตา ปิดตาเดี๋ยวพระอาจารย์ช่วยพา ใครที่ ยืนไม่นิ่ง พาช่วยไปยืนกลางแดดสัก20 นาที เวลาก็จะจบพอดี ยืนตัวตรงลูกยืนตัวตรง ยืดตัวให้ตรง ปิดตาเบาๆ ไม่ต้องสนใจใคร เพื่อนข้างๆก็ไม่ต้องไปสนใจ ยืนให้นิ่ง คิดว่า20 นาทีนี้ เราก็จะยืนให้นิ่งที่สุด ให้ได้บุญมากที่สุด บุญตัวนี้เป็นบุญเกิดจากกำลังใจ เกิดจากกำลังกาย เกิดจากกำลังสติปัญญา ของลูกๆทุกคน ที่เราอุตส่าห์ฝึกอุตส่าห์ฝน อุตส่าห์อบรม บ่มนิสัย เมื่อลูกๆปิดตาแล้วตั้งกายตรงแล้ว ก็เอาสติไปกำหนดที่ใต้ฝ่าเท้า เอาสติ มาปิดตานะ ให้น่องตึงนะลูกนะให้น่องตึง ให้น่องตึงอย่างงอเข่า อย่างงอเข่าให้น่องตึง ยืนให้น่องตึงตั้งตัวตรง ตั้งตัวตรงๆมือขวาจับมือซ้ายไว้ข้างหน้า มือขวาจับมือซ้ายไว้ข้างหน้า ตั้งตัวตรง ยืดตัวให้ตรงคออย่าโค้ง ช่วงเวลาที่เราได้ร่วมกัน บำเพ็ญสมาธินี้เป็นชั่วขณะหนึ่ง เท่านั้นเอง ก็พยายามให้ตั้งใจ นะตั้งใจทุกวินาที ที่เราได้ร่วมกันบำเพ็ญอย่างนี้ ตั้งแต่เบื้องต้น จนถึงปัจจุบัน ก็ขอให้ตั้งใจ ในการที่จะกระทำร่วมกันให้ดีที่สุด ปิดตาเบาๆยืนตัวตรงๆอย่างงอเข่า แล้วกำหนดที่ใต้ฝ่าเท้า กำหนดดูที่ใต้ฝ่าเท้า มีความรู้สึก อย่างไรบ้าง มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง เราก็สังเกต ผู้ปฏิบัติตอนนี้เราเป็นนักปฏิบัติ ก่อนหน้านี้เราเป็นนักเรียน นักศึกษา แต่มาปัจจุบันนี้เราเป็นนักปฏิบัติ นักปฏิบัติต้องใส่ใจ ใส่ใจต่อการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการยืนสมาธิก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการเดิน เดินจงกรมก็ดี ตั้งใจนะ ตั้งใจ ตั้งใจ เหลือเวลาอีกนิดหน่อย ที่เราจะได้ร่วมกัน สร้างสมคุณงามความดี ความดีไม่มีการซื้อ ไม่มีการขาย ถ้าเราอยากได้ท่านบอกว่าต้องทำเอง ความดีไม่มีการซื้อขาย ถ้าใครอยากได้ต้องทำเอง วันนี้ลูกๆทุกคนเราก็ได้ทำ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้บังเกิดขึ้นแล้ว ให้บังเกิดขึ้นแล้ว เราก็ทำต่อไป ทำต่อไปเพื่อให้ เป็นอุปนิสัย ท่านบอกว่าการ บำเพ็ญ คุณงามความดีเนี่ยต้องทำให้เป็น นิสัย นิสัยอะไร เป็นนิสัยติดตัว เป็นนิสัยให้ติดตัว ติดตามติดตัวติดตน เราไปใน สัมปรายภพ ในสัมปรายภพภายภาคเบื้องหน้า อันนี้ เรายืนนิ่งยืนดิ่ง ยืนสงบนะตั้งใจนะข้างหลังนะ เหลือเวลาอีก นิดหน่อยที่เราจะได้ร่วมกัน บำเพ็ญได้ร่วมกันกระทำในยาม ภาคบ่าย ของวันนี้ เหลือเวลาอีก5 นาที หลังจากนั้นเราก็จะได้ทำวัดเย็นสักนิด ตามกำหนดการ ทำวัดเย็นสักนิดหน่อยแล้วก็กรวดน้ำแผ่เมตตา ให้กับตนเองให้กับผู้อื่น ให้เขาเหล่านั้นได้มีความสุข มีความเจริญ ได้บุญกับเรา วันนี้ลูกๆทุกคนมีบุญแล้ว ได้ร่วมกันยืนสมาธิด้วยความตั้งใจ ด้วยความตั้งอกด้วยความตั้งใจ ตั้งใจยืนนะข้างหลังนะ อีกนิดเดียวไม่ถึง5 นาทีแล้ว เราก็จะได้ร่วมกัน บำเพ็ญจิตตภาวนา ให้บังเกิดขึ้นในชีวิต ประจำวันของเรา ที่เราได้มา อยู่มาใช้ชีวิต ด้วยกายสามัคคี ตอนนี้ก็ยืนตัวตรง ยืนนิ่งๆดูใต้ฝ่าเท้า กำหนดสังเกตดูที่ใต้ฝ่าเท้าของตนเอง ว่ามีความรู้สึก อย่างไรบ้าง มีสติ หรือว่ามี อะไรที่มันเกิดขึ้นใน กายในจิต ในความรู้สึก ของเราก็พยายามสังเกตนะ